รถสำรวจดวงจันทร์ ยานพาหนะที่พามนุษย์สำรวจดวงจันทร์ Lunar Rover หรือ รถสำรวจดวงจันทร์ เป็นยานพาหนะที่ NASA พัฒนาขึ้นมาเพื่อนำมาใช้ในการเคลื่อนที่และสำรวจบนพื้นผิวของดวงจันทร์ถูกใช้ในภารกิจ Apollo 15 16 และ 17 โดยเฉพาะเพื่อให้มนุษย์สามารถเคลื่อนที่สำรวจพื้นที่กว้างและเก็บตัวอย่างหินจากดวงจันทร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะสำคัญ 1. ออกแบบที่เบาแต่ทนทาน Lunar Rover ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบาแต่ทนทาน เพื่อให้รองรับสภาพพื้นผิวที่ขรุขระ และแรงโน้มถ่วงต่ำของดวงจันทร์ตัวรถมีน้ำหนักประมาณ 210 กิโลกรัม แต่บนดวงจันทร์น้ำหนักจะลดลงเหลือเพียงเศษ1/6ของน้ำหนักที่อยู่บนโลก 2. การเคลื่อนที่บนพื้นผิวที่ขรุขระ ระบบล้อของ Lunar Rover ถูกออกแบบเป็นพิเศษ โดยใช้ลวดเหล็ก และวัสดุที่ทนทานต่อฝุ่น และหินบนดวงจันทร์ทำให้รถสามารถเคลื่อนที่บนพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหินและฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. พลังงานไฟฟ้า รถสำรวจดวงจันทร์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากแบตเตอรี่ไฟฟ้า ซึ่งทำให้ไม่ก่อให้เกิดมลพิษและสามารถทำงานได้ในสภาวะที่ไม่มีอากาศและอุณหภูมิสุดขั้ว 4. ความเร็วและระยะทาง Lunar Rover สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเดินทางได้ไกลถึง 92 กิโลเมตร ต่อภารกิจทำให้สามารถสำรวจพื้นที่กว้างได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ 5. ระบบควบคุม นักบินอวกาศสามารถขับรถสำรวจได้อย่างง่ายดายผ่านมือควบคุมที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพไร้แรงโน้มถ่วง และมีระบบเบรก และเร่งความเร็วที่คล้ายกับการขับรถบนโลก ภารกิจสำคัญของ Lunar Rover รถสำรวจดวงจันทร์มีบทบาทสำคัญในการสำรวจและขนส่งอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงตัวอย่างหิน จากดวงจันทร์กลับไปยังฐานพักของนักบินอวกาศ โดยสามารถเดินทางสำรวจในพื้นที่ห่างไกลจากจุดที่ยานลงจอดได้ทำให้สามารถเก็บข้อมูลที่หลากหลายและสำคัญจากดวงจันทร์ สรุป ยานสำรวจที่นำมนุษย์ไปยังดวงจันทร์ Lunar Rover เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ภารกิจสำรวจดวงจันทร์ของมนุษย์สำเร็จลุล่วงนอกจากจะช่วยนักบินอวกาศเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแล้ว ยังสามารถเก็บตัวอย่างและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มีค่ากลับมายังโลกได้อย่างสำเร็จ